ไป เดี๋ยวเราเอาเงินนี้ไปซื้อทองกันวันนี้ วันนี้เรามากันที่ร้านแม่กิมตีนะคะ
เดี๋ยวยกสวัสดีครับเปิดประตูเข้ามาก่อนสวัสดีมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมวยสวัสดีครับอุ้ยวันนี้พกเหรียญมาด้วย
ค่ะ วันนี้ เตรียมเงินมาซื้อทอง
ได้ได้เลยครับผมยินดีครับผม
ค่ะ วันนี้ทอง ร้านเพชรทองแม่กิมตีอยากได้ทอง ขอดูทองหน่อยค่ะ
ได้ครับพี่หมวยสนใจเป็นทองรูปพรรณหรือว่าทองแท่งครับดูทั้งสองอย่างเลยไหม
เป็น เอา สองอย่างเลยค่ะ
อ่าได้ครับอ่ารูปพรรณให้ดู
เดี๋ยวเรามาดูนะนี่
ได้ครับ
พี่หมวยเตรียมเงิน
อืม
มาซื้อทองค่ะ
นี่ครับทองท่านี้นะครับจะเป็นทองรูปพรรณเป็นสร้อยคอนะครับ
โอ้
เก้าสิบหกจุดห้า อันนี้จะเป็นทองแท่งนี่ครับเอาให้ดูเลยครับผมอันนี้
ค่ะ ค่ะ อยากอยากได้สักกิโลหนึ่งอะค่ะ อันนี้ขายคืนได้ไหม
ขายคืนได้ครับผม
หักกี่เปอร์เซ็นต์
ไปขายที่ไหนก็ได้ครับทองแท่งไม่มีการหักครับตามราคาสมาคมเลย
โอ้โห คล่องมากเลย
สนใจได้เลยครับอืมลองจับดูก่อนได้เลย
<laughs> อ่ะโอเค โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราเอากิโลครึ่ง
ได้เลยครับก็
กิโลครึ่งก็เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดบาท
อ่ะ หรือเราจะเอาสร้อยตัวนี้ดี
ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นทองรูปพรรณนะครับครับผมใส่ได้
เหรอคะ
สองเส้นนะครับก็สิบบาทนะครับเลยครับจะแบบไหน
<laughs> ตอนนี้นะคะ มาซื้อทองค่ะทองคำแท่งร้านแม่กิมตีนะคะในตลาดน้ำพุจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ได้
ก็เป็นขาประจำกันอยู่
ใช่ครับผม
แต่วันนี้ตั้งใจจะซื้อสักกิโลครึ่ง กิโลครึ่งนั้นมันกี่บาท
ได้ได้เลยครับกิโลครึ่งก็เก้าสิบแปดบาทนะฮะหกครับ
แล้วมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
โปรโมชั่นตอนนี้นะครับพี่หมวยก็มีสะสมแต้มคะแนนเหรียญนี่เรายินดีบริการนับให้ฟรีเลยครับไม่มีหักนะครับไม่มีหัก
อ่า
นะครับ นะฮะสะสมคะแนนนะครับเราสามารถแลกของรางวัลนี้ได้เลยนะครับเป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะครับครับผม
แล้ววันนี้ซื้อแถมอะไรบ้างอะ
วันนี้ซื้อนะแถมก็เดี๋ยวเรามีของกำนัลพิเศษแถมให้ครับก็เดี๋ยวรอดูครับผม
อ่า แล้วเวลาทองมาขายเนี่ยต้องเอาแก้วมาคืนไหม
ไม่ต้องครับผม แก้วให้แล้วให้เลยครับใช้ได้เลยครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับทองเต็มตัวเลยค่ะ นี่นี่นะฮะ เต็มเลยค่ะ
พี่หมวยครับร้านเรานะครับอยู่ในสมาคมค้าทองคำด้วยนะครับ
เหรอ
ใช่ครับเราขึ้นทะเบียนครับมั่นใจครับ
มั่นใจได้เลย ก็คืออยู่ในสมาคมค้าทองคำของ
ประเทศไทยเลยครับแล้วก็จังหวัดจันทร์ของเราก็มีสมาคมของเราด้วยตรวจสอบได้ครับเรามีใบอนุญาตด้วยครับ
เหรอคะ
นี่ครับผม
ตรวจสอบได้เพราะเรามีใบอนุญาตค่ะอุ่นใจได้เลยนะคะ เพราะพี่หมวยเนี่ยก็ทำการค้านะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
ครับ
แล้วก็เวลามาซื้อทองจะไปหล่อพระ แล้วจะซื้อทองไปรับขวัญลูกสะใภ้
ใช่ครับ โอ้ยครับ
ก็ต้องมาที่นี่
ใช่เลยครับ
หรือรับขวัญลูกเขยก็ต้องมาที่นี่อ่าวันนี้นะคะขอ
ครับ ไม่มาโทรมาได้นะครับพี่หมวยเดี๋ยวเราเอาไปให้ดูถึงที่เลยครับ
ขออนุญาตกราบลาไปก่อนค่ะวันนี้นะคะ แม่หมวยเมืองจันทร์หรือคุณหมวยบุญบุญมีแซ่โง่ก็คอกพิทหมวยเจ้าทายกรุ๊ปได้นำเงินนะคะ มาซื้อทองค่ะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ขออนุญาตกัราบลาค่ะ
บ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวหนึ่งร้อยบาทรอรับได้เลยนะครับด้านนู้นนะครับ
สวัสดีค่ะ